ปลานิลเล็กนะครับผม โดนแล้วนะ โดนแล้วโดนแล้ว นี่ เอาขึ้นไงก่อน
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็ จะมา รีวิวคัน ตัวใหม่ของผมนะครับผม ก็คือ รุ่น Daiwa Blazon นะครับผม ก็เป็นที่รู้จักกันนะครับจากค่าย Daiwa นะครับผม ตัวนี้ผมสั่งมา เป็นคัน spin นะครับผม อันนี้ดูจากซองเอาผมแกะให้ดูเลยครับ อันนี้ก็เป็น ป้ายสัญลักษณ์ Daiwa นะครับผม กับ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับผม ข้อมูลรายละเอียดของสเปคคันนะครับ นี่นะครับมาแกะดูข้างในครับ อันนี้จะเป็นด้ามนะครับผม ตัวด้ามคัน ตรงนี้เป็นก๊อกนะครับผม ด้ามก๊อกเบาอะ เป็นมือหนึ่งนะครับวันนี้ เนี่ยรอยซีลยังไม่แกะเลย นี่เป็นสัญลักษณ์นะครับผม ตูดคันก็เป็นไดว่า สวยๆนะ ซองออกไป ดูกันชัดๆนะ นี่ครับผม เป็นสองท่อนนะครับผม เป็นส่วนด้ามกับส่วน คันนะครับผม ก็ประกบ ใส่ ฟึบ โอเค นะ นี่เป็นสัญลักษณ์เขียนว่า Blazon ครับ ชื่อรุ่นนะครับผม เป็นปลาย solid นะครับรุ่นนี้ เนี่ย นับจากไกด์ตัวบนนะครับ ตัวที่5ครับ เป็น solid 1 2 3 4 5 มาสุดตรงนี้ครับ จะเป็น solid เด้งๆเลย เนี่ย ไว้ดีดเหยื่อเบาๆนะครับผม แจ่มเลยกับงานกระพงกระสูบนะ เท็กซัสปลาช่อน นี่ครับ แจ่มเลย อันนี้ก็จะเป็นสเปคของคันนะครับผม เนี่ย Blazon 6 ฟุต 4 อันนี้จะเป็น weight เดียวนะครับของ รุ่น Blazon ครับที่เป็นปลาย solid เราไป test ให้ดูเลยครับ
ปลายยางหัว jig นะครับ ขนาด 5 กรัมนะครับผม เดี๋ยวมาลอง test ตีเลย กับคัน Daiwa Blazon weight 2.5-6 นะครับผม เดี๋ยวลองดูประกบกับ รอกไอแวนฟอร์ดนะครับผม C 2000S นะครับผม แล้วก็สายเป็น PE 0.6 YGK นะครับผม ช็อคหน้า 15 ปอนด์ครับ ลองดูเลย ลองใกล้ๆก่อน อันนี้เป็นบ่อปลาเบญจพรรณนะครับผม ก็จะมีพวกปลาช่อน ปลากระพง แล้วก็ปลา เบญจพรรณ รวมๆกันนะครับ วันนี้เราก็จะมา ลอง test ดูฮะ ก็ไม่ได้หวังว่าจะได้ปลาหรืออะไรนะครับผม เพียงแค่มาทดสอบ การตีเหยื่อเนี่ย การตีเหยื่อเซ้นคันเป็นไงครับ เท่านั้นเอง แต่ก็มีตัวกัดอยู่นะ ผมโดนกัดอยู่ เรื่องการทำระยะก็โอเคเลยนะครับ สำหรับ6 ฟุต 4ฮะ ทำระยะได้พอสมควรเลยนะ โดนแล้ว น่าจะปลาเล็กนะ นี่ไง <laughs> ปลานิลเล็กนะครับผม โอ้เฉาะเข้ากลางหลังเลยนะ เก็บไว้ก่อนนะครับผมปลาตัวแรก โดนแล้วนะ โดนแล้ว โดนแล้ว โดน micro jig นะครับผม ไม่รู้ปลาอะไรนะ เส้นคันสุดยอดเลย เหมือนจะเป็นปลานิลเลยนะ โอ้ปลานิลจริงด้วยฮะ เฉาะปลานิลนะท่านผู้ชม ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะจากตัวแรก การโค้งของคันนะดูฮะ คันโค้งสวยอยู่ แต่ตรงช่วงโคนคันจะกระด้าง ไม่ชนก็ว่ากระด้างแบบ โคนแข็งโคนอะคันแข็งแล้วก็ ช่วงกลางๆไปถึงปลายครับอ่อน เวลาทำให้สู้ปลาคือแบบ โค้งได้สรีระมาก เอาขึ้นไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะ ปลานิล ปึ๊บโอ้โหรอดฮะ <laughs> โอเคท่านผู้ชม โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว ไม่รู้ปลาอะไรนะ ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ ปลานิลนะ ปลานิลปลานิล โอ้โหเต็มปากตัวนี้กัดกัดนะ ปลานิลครับผม ไซส์ดีด้วย ไซส์ดีด้วย ดีด้วย เต็มปาก ตัวนี้ เอาขึ้นไงก่อน เฮ้ยไซส์สวยด้วย ยกเลยแล้วกัน เอ้ยเอ้ยขอ ฟับโอ้โหปลานิลนะ โอ้ไซส์นี้แหละที่ตามหา โอเคถ่ายรูปไหม